เนาะเนาะเนาะ
What the fuck?
ซึ่งมาดูในตัวละครหลักของ ID นี้กันเลย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสคุกกี้รันนะครับ ซึ่งใครอยากได้รหัสคุกกี้รันตัวนี้ รหัสนี้บอกได้ว่ามีตัวที่โหดใช้ได้โหดใช้ได้เลยนะ ปั้นตั้งนานอยู่
Okay.
ปั้นนานอยู่นะ ซึ่งใครอยากได้ก็ดูคลิปให้จบ แล้วจะบอกวิธีได้รับไปนะครับ
ไอ้สัส
ก็มาดูตัวละครกัน ตัวละครคุกกี้รันนะครับ มีทั้งหมด ขาดไปแค่1 2 3 4 5 6 7ขาดไปแค่7ตัวนะครับ ที่เหลือครบหมดเนาะ แล้วก็ในส่วนของสมบัติก็จะมีสมบัติ epic 2อันเนาะ จะเป็นในส่วนของตำราพิชิต แล้วก็คบเพลิงนะครับ แล้วก็เป็นของกิ่งเนาะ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 
What the fuck?
ซึ่งมาดูในตัวละครหลักของ ID นี้กันเลย ID นี้ตัวละครหลักก็คือว่าลูกเกดดำลูกเกดดำมีพลังทั้งหมด 35,674 ซึ่งอยู่ในสายของซุ่มโจมตีสายระยะกลางนะครับ ซึ่ง ID นี้อัพ skill อยู่ที่ 34 เลเวลนะครับ แล้วก็มี topping epic 2อันนะครับ epic 2อัน 12 ตันหมดนะ ที่เหลือจะเป็นของ 9 บวกหมดเลยเนาะ แล้วก็อย่างต่อไปก็คือคุกกี้ Dark Choco คุกกี้นี้ผมจะเน้นเป็น ID นี้จะเป็นเน้นแบบสายถึกมากกว่าเนาะ สายถึกก็เลยใส่อัลมอนด์ไปเนาะ เพื่อเพิ่มระยะลดความเสียหายนะครับ ก็มี epic 3 อันเนาะ มี epic 3แล้วก็มีแบบกลาง1ไอ้กลาง2พูดผิดขออภัย แล้วก็อย่างต่อไปคือคุกกี้รสอัลมอนด์หรือคุกกี้รสสำรวจนั่นแหละไอ้นักสืบดินักสืบซึ่งก็ตัวนี้จะมีพลังอยู่ที่ 5,000 5,200ตัวนี้เหมาะสำหรับไต่เนื้อเรื่องมากกว่าเนาะไต่ด่านมากกว่าเนาะไม่เหมาะกับการไป PVP กับคนเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไอ skill ของตัวละครนี้อัพอยู่ที่ 24 นะครับ สามารถอัพต่อได้นะครับ แต่ว่าต้องอัพเลเวลไปก่อนเนาะ โอเค แล้วก็อย่างต่อไปเป็นคุกกี้รสลาเต้ คุกกี้รสลาเต้อยู่ในสายของเวทมนต์กองกลางนะครับ ซึ่งมีพลังโดยรวมทั้งหมด 25,112 ซึ่งตัวละครนี้ได้อัพเลเวลถึง 32 เลเวลนะครับ skill แล้วก็มีท็อปปิ้งเป็นแบบปานกลางแล้วก็แบบต่ำปนๆไปเนาะ มีดาวทั้งหมด1ดาว อย่างต่อไปก็คือคุกกี้รสเห็ดพีช มีพลังอยู่ที่ค่า 14,189 อยู่ในสายของระเบิดเป็นสายกองกลางเนาะ ซึ่งได้อัพ skill ทั้งหมด31 skill ไอ้31เลเวล ซึ่งท็อปปิ้งก็มีอยู่ระดับกลาง มีทั้งหมดเลยนะ ระดับกลางก็จะใส่ในส่วนของเพิ่ม buff กับโจมตี แล้วก็ความเร็วโจมตีเนาะ ก็พูดตรงๆก็ใส่มั่วๆนั่นแหละ ไม่ค่อยได้เอาตัวนี้มาจากเท่าไหร่ ต่อไปคุกกี้รสซอสพริก คุกกี้นี้ก็เป็นคุกกี้ที่แจกฟรีเนาะ แล้วก็ได้อัพเลเวลอยู่ที่ 23 มีท็อปปิ้งโจมตีตันแบบต่ำอยู่ที่ 2 อัน แล้วก็ปานกลาง 1 อัน แล้วก็เป็นท็อปปิ้งของ epic ของอัตรา critical แล้วก็เป็นของ epic ของความเร็วโจมตีเนาะ โอเค ต่อไป อย่างต่อไปคือคุกกี้รสเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่เป็นสายเวทที่อยู่กองกลางนะครับ ซึ่งได้อัพเลเวลอยู่ที่ 17 เดี๋ยวอัพเป็น 18 ฮะ เลเวล 18 นะครับ แล้วก็มีเลเวล skill 18 นะครับ อย่างต่อไปเป็นคุกกี้มอสช็อกโกนะครับ ดูตามนี้เลยเนาะ คุกกี้รสทับทิม มีพลังอยู่ที่ 3,400 คุกกี้รสสมุนไพร ได้อัพเลเวล skill อยู่ที่ เดี๋ยวอัพไปให้ อยู่ที่ 21 นะครับ ตันอยู่ที่ 21 เนาะ แล้วก็เลเวลของมันก็คือ 33 เนาะ ต่อไปคือคุกกี้สาวเจ้าป่า สาวเจ้าป่าอยู่ที่พลังอยู่ที่ 6,637 นะครับ ซึ่ง skill level อยู่ที่ 20 เป็นสายของแนวหลัง สายโจมตีระยะไกลนะครับ อย่างต่อไปเป็นสายของเวทมนต์นะครับ ก็คือคุกกี้รสชะเอมนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นตัวติด beta ตัวหนึ่งเลยเนาะ ได้อัพพลังอยู่ที่skill พลังอยู่ที่ 13 นะครับ แล้วก็มีเลเวลทั้งหมด 24 นะครับ โอเค ใส่ก็ใส่ท็อปปิ้งก็ตามนี้เนาะ อย่างต่อไปคุกกี้รสมาร์แลนด์ คุกกี้รสมาร์แลนด์ มีพลังอยู่ที่ 5,735 เลเวล skill อยู่ที่ 23 ในส่วนของท็อปปิ้งใส่มั่วๆไปเนาะ โอเค อย่างต่อไป คุกกี้รสหมาป่า ได้อัพ skill อยู่ที่ 10 แต่สามารถอัพได้เพราะว่ายังมี อีกเยอะเนาะ 90 กว่าอัน ไม่ค่อยได้เล่นก็เลยไม่ค่อยอยากอัพ อ่ะ ต่อไปเป็นคุกกี้รส มันม่วง คุกกี้นี้ไม่เคยแตะเลย ไม่ค่อยแตะเลย อ่ะ อย่างต่อไป คุกกี้รส สปายอะไรเนี่ย นั่นแหละ คุกกี้รสอะไรนะ สปาย ทุยช่างเลย อยู่ที่ เดิมๆเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นคุกกี้ epic ก็มีเท่านี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกนี้ ก็ดูเอาแล้วกันเนาะ โอเค ในส่วนของคุณสมบัติก็อยู่ที่เวล1หมดเลยนะครับ เวล1หมดเลยเห็นไหม อย่างต่อไปนะครับ ก็เป็นในส่วนของ กิลนะ ไม่ใช่กิลดิ ก็เล่นในส่วนของ การ arena นะครับ arena อยู่ที่โก2นะครับ พลังก็อยู่ที่ 91,100 นะครับ โอเค แล้วก็ด่านก็จะอยู่ที่ด่าน7นะครับ ที่เหลือผ่านมาหมดแล้วเนาะ แล้วก็ด่านความมืดอยู่ที่ด่านที่ เท่าไหร่ ด่านที่6นะครับ ความมืด โอเค เรามาดูในส่วนของโกดังมั่งโกดัง ก็จะมีของประมาณนี้นะ เห็นปะ แล้วก็ บ้านนะครับ บ้านอยู่ที่เวล7ปราสาทอยู่ที่เวล7นะครับ แล้วก็บ่อก็จะอยู่ที่เวล7เหมือนกัน นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เอาไปตกแต่งเอาเองนะครับ เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตกแต่งเท่าไหร่ ปลดล็อกอันนี้เรียบร้อยแล้วนะ รถไฟยังมีเนี่ย ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรอีก อ๋อ แล้วก็นี่แรงมาร์คมี2อันนะครับ แรงมาร์คนี้เดี๋ยวอัพให้ขึ้นเป็นเวล5ให้นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นแรงมาร์คของ บวกพลังโจมตีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแรงมาร์ค ลดเวลาการผลิตนะครับ ก็อัพได้ ส่วนในส่วนของเพชรก็มีอยู่ที่ 1,332 1,322 นะครับ พื้นที่ก็ประมาณนี้นะ ก็กว้างอยู่ เป็นล็อกให้เรื่อยๆ โอเค ขาดอะไรบ้างเอ่ย น่าจะหมดแล้วมั้งนะ เดี๋ยวดูให้ มีเหรียญนี้อยู่ นะ เรียบร้อยกันแล้วนะครับ <coughs> ก็หมดแล้วนะครับ ทั้งหมดในID นี้ ใครอยากได้นะครับ ก็วิธีง่ายๆนะครับ อย่างแรก 1 กดไลค์ 2 กดแชร์ 3 กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ซึ่งก็ รหัสนี้ได้ง่ายๆก็คือว่า ผมจะประกาศ ในวันที่ 30 นะครับ ว่าใครได้ รหัสนี้เป็นรหัสแจกฟรีนะครับ กฎก็ตามที่บอกก็คือว่าแชร์นี้ ให้ขึ้นหน้า Facebook นะครับ แล้วก็ แชร์นี้ให้ขึ้นหน้า Facebook นะครับ แล้วก็ กดติดตาม แล้วก็มียอดวิวในคลิปนี้ทั้งหมด 5,000 ขึ้นกับคนติดตาม 500 ขึ้นนะครับ ถ้ามีไม่ถึงก็ อดไปนะครับ
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ก็อย่าลืมช่วยๆกันแชร์กดไลค์กดติดตาม แล้วก็พาเพื่อนมาดูด้วยนะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นของช่องใหม่นะครับ ผมก็เบื่อแล้วก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เนาะ เผื่อใครอยากเล่นก็มาสานต่อรหัส อันนี้ได้นะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย Good night เชียว